สวัสดีครับพบกับ PGM นะครับปูนเกมมิ่งวันนี้ปูนจะมาสอนการเสกเพทนะครับในเวอร์ชัน 3.0.4 นั่นเองนะ ขั้นตอนแรกก็เข้ามาในเกมครับเปิด SB Game Hacker เอ้ยยังไม่เปิดสิเข้ามาในเพจครับดูขวดในเพจครับว่าวันนี้มันเป็นอะไรวันนี้มันเป็นลูกแก้วหิมะใช่ไหมครับก็เปิด SB Game Hacker เลยครับ แล้วก็นำหน้าด้วย2เสมอครับแล้วก็ตามด้วยโค้ดของเพทที่มันอยู่ในขวดครับก็คือลูกหิมะใช่ไหมเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะลูกหิมะ อันไหนวะลูกแก้วหิมะอ๋อ038นะเท่าที่จำได้ก็01แล้วก็ทุกคนนะครับก็038ก็คือโค้ดของแผ่นนะครับก็ลงท้ายด้วย01เสมอนะครับก็คือ2กับ0เอ้ย อะไรนี่2กับ01ต้องจำไว้ให้แม่นนะครับแล้วก็ตามด้วยโค้ดตรงกลางนะครับโอเคก็กดค้นหาไปครับ แล้วทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะผมก็เปลี่ยนเป็นหิ่งห้อยแล้วกันครับก็คือ2น้ำหน้าเสมอครับแล้วก็ อะไรนะหิ่งห้อยมัน042แล้วก็01ตามหลังเสมอครับก็เปลี่ยนครับ หิ่งห้อยแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมโอเคถ้ายังไม่เชื่อนะผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ เปลี่ยนเป็นแอปเปิลกระต่ายเลยกันครับก็คือ2น้ำหน้าแล้วก็406เป็นโค้ดของแพทนะครับแล้วก็คือ01ตามหลังนะฮะ ก็นี่ครับเป็นนี่ครับแอปเปิลกระต่ายแล้วโอเคแล้วสำหรับโค้ดนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะโค้ดของแพทนะครับก็ไปแก้เอาเองนะครับส่วนใครที่ ฟังไม่รู้เรื่องครับผมจะบอกขั้นตอนวิธีให้ข้างล่างใต้คลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ อะไรนะผมสร้างเว็บเพจใหม่โอเคก็ฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายโอเค